เชิญทุกท่านนั่งลงครับผมลำดับถัดไปนะครับ ขอเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับผม เด็กๆพนมมือลูก พนมมือครับ เด็กๆทั้งสี่นะครับก็มาแสดงนะครับ เพื่อให้พี่ๆได้ชม และก็ให้แขกผู้มีเกียรติทุกคนได้ชม พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะ
รักมิใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักมิใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม รักบางคราพาใจข้าเศร้าหมอง บางครั้งยอมให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป รักคือดวงจันทร์ รักคือดวงจันทร์ รักคือตะวัน รักคือตะวัน รักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉัน แต่รักฉัน คือฝันไป คือฝันไป คำลองดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม ยา รักคือดวงจันทร์รักคือดวงจันทร์รักคือตะวันรักคือตะวันรักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉันแต่รักฉันคือฝันไปคือฝันไป ลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักบางคราพาใจข้าเศร้าหมอง บางครั้งจอให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป
ก็เด็กๆทุกคนเก่งมากเลย นี่ก็จะเป็นการแสดงของน้องๆชั้นอนุบาล 2 นะครับ ในชื่อชุดว่ารักคือฝันไปนั่นเองนะครับ ก็วันนี้
บุญคุณแม่พ่อ ควรยอย กใส่หัว อย่าเจ้าจงอย่าคิดสัว ด่าพ่อตีแม่ จำจงจำเด้อเจ้า คนป้อนข้าวพระคุณหลายแท้ ยามที่เพิ่นเฒ่าแก่ ให้เจ้าดูแลแทนคุณ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพัชรพร ศรีบุญ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านแหลมหอย อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ดิฉันจะมาเล่านิทานคุณธรรมเรื่องกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ จะเป็นอย่างไรนั้น เชิญท่านผู้ชมทุกท่าน เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ครั้งหนึ่งเมื่อหลายร้อยปีมาแล้ว ที่บ้านตาดทอง จังหวัดยโสธร มีการเตรียมปักดำข้าว ทุกครอบครัวจะออกไปไถนา เตรียมการเพาะปลูก ครอบครัวของชายหนุ่มคนหนึ่งกำพร้าพ่อ ก็ออกไปปฏิบัติภารกิจเช่นเดียวกัน วันหนึ่งเขาไถนาอยู่ จนสายตะวันขึ้นสูง แล้วรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียมากกว่าปกติ และหิวข้าวมากกว่าทุกวัน ปกติแล้วแม่ผู้ชราจะมาส่งข้าวกล่องให้ทุกวัน แต่วันนี้กลับมาช้าผิดปกติ เขาจึงหยุดไถนาเข้าพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ ปล่อยให้เจ้าทุยไปกินหญ้า สายตาเหม่อมองไปทางบ้าน รอคอยแม่ที่จะมาส่งข้าวตามเวลาที่ควรจะมา ทันใดนั้นเขามองเห็นแม่เดินเลียบมาตามคันนา พร้อมกล่องข้าวน้อยๆห้อยต่องแต่งอยู่บนเสาแรกคาน เขารู้สึกไม่พอใจที่แม่เอากล่องข้าวน้อยนั้นมาช้ามาก ด้วยความหิวกระหายจนตาลาย อารมณ์พุ่งพล่าน เขาคิดว่าข้าวในกล่องน้อยนั้นคงกินไม่อิ่มเป็นแน่ จึงเอ่ยต่อว่าแม่ของตนว่า อีเฒ่า มึงไปเฮ็ดอีหยังอยู่ ถึงมาส่งข้าวให้กูช้าแท้ กล่องข้าวก็มาได้กล่องน้อยๆ จั่งซี้กูสิกินอิ่มติ ผู้เป็นแม่เอ่ยปากตอบลูกว่า โอ้ย ถึงกล่ เขาสิน้อยก็น้อยตอนเต้นเด่นในดอกลูกเอ๋ยลองกินมังกร ด้วยความหิว ความเหน็ดเหนื่อย ความโมโห หูอื้อตาลายไม่ยอมฟังเสียงใดๆ คว้าไม้เอกน้อย เข้าตีแม่ที่แก่ชรา จนล้มลงแล้วเดินไปกินข้าว โอ้ย ปิ้งไก่กระแซบข้าวเหนียวกระแซบ โอ้อิ่มแล้ว เมื่อกินข้าวจนอิ่มแล้ว แต่ข้าวยังไม่หมดกอง จึงรู้สึกผิดชอบชั่วดี รีบวิ่งไปดูอาการแม่ และเข้าสวมกอดแม่ อนิจจาแม่สิ้นใจไปเสียแล้ว ชายหนุ่มร้องไห้โฮสำนึกผิดที่ฆ่าแม่ของตนเองด้วยอารมณ์เพียงชั่ววูบไม่รู้จะทำประการใดดี จึงเข้ากราบนมัสการสมภารวัดเล่าเรื่องให้ท่านฟังโดยละเอียด สมภารสอนว่า การฆ่าบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้าของตนเองนั้น เป็นบาปหนัก เป็นมาตุฆาตต้องตกนรกอเวจี ตายแล้วไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเป็นคนอีก มีทางเดียวที่จะให้บาปเบาลงได้ ก็ด้วยการสร้างธาตุก่อกวงกระดูกแม่ไว้ ให้สูงเท่านกเขาเหิน จะได้เป็นการไถ่บาปหนักให้กลายเป็นเบาลงได้ เมื่อชายหนุ่มปลงศพแม่เสร็จแล้ว ก็ได้ขอร้องชักชวนญาติมิตรและชาวบ้าน มาช่วยกันปั้นอิฐก่อเจดีย์บรรจุอัฐิแม่ไว้ จึงให้ชื่อว่า ธาตุกล่องข้าวหน่อยคาแม่ ตราบจนทุกวันนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโกรธความโมโหทำให้จิตใจไฟต่ำประพฤติปฏิบัติตนไปในทางที่ไม่ดี การมีสติรู้ผิดชอบชั่วดี ความกตัญญูกตเวที ต่อบิดามารดา เป็นมงคลสูงสุดของชีวิต ก่อนจากกันไปดิฉันขอฝากคำประพันธ์ที่มีชื่อว่า บุพการี เพื่อเป็นคติสอนใจในการประพฤติปฏิบัติตนต่อพ่อแม่ของเรานะคะ ใครแทนพ่อแม่ได้ ไปมี เลยท่าน คือคู่จันทร์สุรีสี สว่างไล สิ้นท่านทั่วปาทภี มืดมน มองมิ่งขวาน ซ่อนหน้า นิ่งน้ำตาไหล ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
จบไปแล้วนะคะ สำหรับกล่องข้าวน้อยข้าแม่ กล่องก็คือภาชนะนะคะภาคอีสานเขาเรียกกล่องภาชนะที่ใส่ข้าวเหนียวนะคะ ซึ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือลูกชาย พ่อเสียแล้วอยู่แต่กับแม่ วันนั้นที่แม่ไปสาย เพราะวันนั้นมันตรงกับวันพระแม่ต้องไปวัดก่อนนะคะ ก็เลยทำให้ลูกชายที่ทำงานหนักหิวแล้วก็ เห็นกล่องข้าวน้อยกลัวไม่อิ่มนะคะ อันนี้ก็คือ ตัวแทนของโรงเรียนนะคะที่ไปแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมได้นะคะระดับเหรียญทองระดับจังหวัดนะคะ ซึ่งเป็นความสามารถ เฉพาะตัวนะคะ แล้วก็น้องก็เป็นคนอีสานก็เลยสำเนียงอะไรก็คือชัดเจนนะคะ รองท่านผู้อำนวยการนะคะ มอบของรางวัลนะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับน้องนะคะขอเรียนเชิญค่ะ ปรบมือหน่อย
สำหรับลำดับถัดไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นการกล่าวรายงานนะครับ โดยท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแหลมหอยนะครับ นายสุเมธบุษโรนะครับ
เรียนท่านประธานในพิธี กระผมนายสุเมธบุษโล รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแหลมหอย ในวันนี้ ได้จัดกิจกรรมมอบวุฒิบัตรให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษา หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ของโรงเรียนบ้านแหลมหอย ประจำปีการศึกษา 2566 ในวันนี้ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีมอบวุฒิบัตรแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษา หลักสูตรการศึกษาประถมวัย ประจำปีการศึกษา 2566 การจัดการศึกษาในปัจจุบัน ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาเด็กเยาวชนเป็นอย่างมาก โดยเน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน เพื่อพัฒนาให้เด็กได้มีความพร้อม ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา เสริมสร้างให้เด็กมีพัฒนาการอย่างสมดุล เป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข เติบโตเป็นพลเมืองที่ดี อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ทางโรงเรียนจึงได้จัดให้มีกิจกรรมมอบวุฒิบัตร ให้แก่นักเรียนขึ้น เพื่อเป็นการเสริมสร้างแรงจูงใจให้กับเด็ก สนใจในการเรียน และเป็นการเสริมแรงให้เกิดความภาคภูมิใจ ที่ได้สำเร็จการศึกษา ระดับต้น และเป็นขวัญกำลังใจให้กับเด็ก เกิดความมุ่งมั่นที่จะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ซึ่งในปีการศึกษา 2566 มีเด็กที่สำเร็จชั้นอนุบาล 3 ของโรงเรียนบ้านแหลมหอยจำนวน 23 คน บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้มอบวุฒิบัตร แก่นักเรียนและกล่าวให้โอวาทในลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านผู้ปกครอง คณะครู และสวัสดีลูกๆนักเรียนที่รักทุกคน วันนี้นะคะเป็นวันที่พวกเราภาคภูมิใจอีกหนึ่งวันที่นักเรียนอนุบาล 3 ได้จบระดับชั้นปฐมวัยอนุบาล 3 แล้วก็เตรียมตัวที่จะขึ้นเรียนในระดับชั้นป.1 ทุกๆคน นะคะ จริงๆแล้วผอ.มี ความยินดีแล้วก็ มีความ วางแผนได้วางแผนร่วมกับคุณครูปฐมวัยไว้แล้วว่า เทอม 2 ไม่ให้น้องอนุบาลป.3 อนุบาล 3 นอนกลางวัน เนื่องจากจะต้องเตรียมพร้อมที่จะเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 แต่ด้วยความที่คุณครูรักและก็สงสารลูกศิษย์นะคะ บางวันก็หยบผอ.พาลูกตัวเองนอนนะคะ เขาบอกว่าลูกเขาหาวนะคะ ทานข้าวแล้วสงสารอยากให้หลับสักงีบหนึ่งแล้วตื่นมาเรียน แต่จริงๆแล้วผอ.เนี่ยให้นโยบายว่าไม่ให้นอนเลย เพราะว่าถ้าขึ้นป.1 ปีหน้าเนี่ยทุกคนจะต้องนั่งเรียนทั้งวันตั้งแต่เช้า พักแค่1ชั่วโมงในช่วงพักกลางวัน แล้วก็เรียนต่อจนกระทั่งถึง4โมงเย็นนะ แล้วก็บางคนที่ผู้ปกครองไม่ว่างนะคะ ก็จะฝากคุณครูให้เรียนต่อจนกระทั่งถึง5โมง6โมงเย็นนะคะ ซึ่งก็เป็นภาระที่เรียกว่าหนักหน่วง โรงเรียนทั่วโลกใน โรงเรียน ทั่วโลกนี้นะคะ ไม่มีโรงเรียนไหนที่เด็กนักเรียนเรียนอย่างเข้มข้นเท่าประเทศไทยนะคะ หลายๆโรงเรียนเนี่ยเขาให้เด็กเรียนตามความสนใจ นั่นก็หมายถึงว่าพอเช้ามาอาจจะฝึกเด็กเล็กๆเนี่ยเช้ามาอาจจะฝึกอ่าน ฝึกเขียนแค่เล็กน้อย หลังจากนั้นเป็นการเล่นผสมเรียนนะคะ แต่ประเทศไทยของเรานั้น นักเรียนเริ่มตั้งแต่ปฐมวัยก็คืออนุบาลเนี่ยนะคะเรียนทั้งวันนะคะไม่ต้องพูดถึงระดับมหาวิทยาลัยไม่ต้องพูดถึงระดับปริญญาโทหรือระดับปริญญาเอกที่เรียกว่าด็อกเตอร์เรียนกันเข้มข้นจริงๆแล้วก็จะเห็นว่าถ้าเรานำเด็กของเราเนี่ยเข้าร่วมแข่งขันเรื่องของงานวิชาการตอบคำถามหรือแข่งทักษะทางวิชาการเนี่ยเราจะเห็นว่าเด็กไทยเนี่ยชนะที่หนึ่งของโลกทุกเรื่องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะบางครั้งกระบวนการนะคะในการจัดการเรียนรู้หรือถ้าปฐมวัยเรียกว่าการจัดประสบการณ์เนี่ยนะคะ เราก็ต้องปรับบ้างนะคะเพื่อให้เด็กได้เรียนผสมเล่นนะคะแล้วก็มีความอดทนในการเรียนนะคะอย่างไรก็แล้วแต่ในวันนี้ก็ขอกราบพระคุณท่านผู้ปกครองนะคะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับลูกๆอนุบาล3ที่วันนี้หนูโตขึ้นอีก1ปี ปีหน้าหนูก็จะต้องไปนั่งเรียนเป็นนักเรียนป.1 เป็นพี่ของน้องๆอีก2ระดับก็คืออนุบาล2และอนุบาล3แล้วนะคะก็ขอ อวยพรนะคะให้ลูกๆทุกคน <laughs> หลับแล้ว <laughs> ก็ขออวยพรให้ลูกๆทุกคนนะลูกนะมีสุขภาพแข็งแรงมีมันสมองที่ เก่งนะคะมีร่างกายที่พร้อมนะคะเพื่อที่พวกเราทั้งครูและนักเรียนและก็คุณพ่อคุณแม่ของหนูนะคะจะได้ร่วมกันในการพัฒนาพวกหนูให้เป็นคนดีคนเก่ง แล้วก็อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขก็ขอกราบขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านเป็นอย่างสูงที่วันนี้ให้ความร่วมมือนะคะนำลูกๆของเราแล้วก็มีความภูมิใจในลูกๆของเรามาร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
คนที่หนึ่งนะครับ เด็กชายชยุทธศรีจันทร์
มือลูกมือ
เด็กชายศิวกรเพชรอาวุธ เด็กชายนันทเนศทวยเจริญ
ยิ้มด้วยนะคะ
ยิ้มหล่อๆสวยๆเลยลูก นั่งที่เดิมนะคะ มาลูก
รับมือไหนลูก
เด็กชายพิชยะชูสุข
ยิ้มด้วยตะวัน
เด็กชายกันนภัทรบุญยสิงห์ เด็กชายอภิวัฒน์พันสวัสดิ์ เด็กชายปรัชกวินนวลนก เด็กชายเจษริศบุญส่ง เด็กชายทีฆาวุฒิ มัทนาพฤกษ์จรัส
หนูดับคอเสื้อให้เด็กด้วยลูก
แถวที่สามเลยค่ะ
เด็กชายธินภัทรหานกล้า
ยิ้มได้นะคะ ให้ยิ้มนะคะ ยิ้มนะคะไหมยิ้ม ยิ้มสวยๆหล่อๆเลยเวลาเขาถ่ายรูปนะคะจะได้สวยๆ
เด็กหญิงกัญญพัฒน์บุลลี่ เด็กหญิงจิรัชยาไข่นุ่ม เด็กหญิงวันวิสาเชื้อทอง เด็กหญิงเปมิสาสีใหม่ เด็กหญิงอัญชิสาโทตระกูล เด็กหญิงอัญญรินสุขแตง เด็กหญิงจิรัชยาดา วงศรีศักดา เด็กชายวีระชัยจินดานิน เด็กชายรามัน เด็กชายวรวุฒิขาวนวล เด็กชายยี เด็กชายปรมินทร์บุญสำราญ
และเด็กชายอมเรศทองคำพา
เด็กชายอมเรศทองคำพา
และ อันนี้มันแก้
สำหรับพิธีการรับวุฒิบัตรของเรานะครับเสร็จแล้วนะครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับลูกๆนะครับนักเรียนชั้นอนุบาล 3 ทุกคนเลยที่กำลังจะได้ขึ้นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะครับสำหรับลำดับถัดไปนะครับก็จะเป็นนะครับการถ่ายรูปหมู่รวมกันนะครับผม